ลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดินหน้าประเทศไทยตอนมติคณะรัฐมนตรีฉบับประชาชนกับกัมพูรัชนีนะครับวันอังคารพบกันอีกแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคุณรัชนี
ดิฉันเดินตัวเก่งไปหมดเลยค่ะเนี่ย <laughs> ดูโออาแบบคืออลังการไม่เคยเห็นเครื่องราชเยอะขนาดนี้อะค่ะ
จะเก่งทำไมเรา ครับ อันนี้คือพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ในอาณาบริเวณทำเนียบรัฐบาลนะครับสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็โซนนี้เป็นโซนที่แสดงเกี่ยวกับเครื่องราชนะครับครั้งก่อนเนี่ยเราเคยพาไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับที่เป็นห้องทำเนียบนายกรัฐมนตรีตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน
ค่ะ อืม มีชุดครุยของท่านนายกด้วย
คือเรียกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างให้ชมนะครับถ้าเผื่อว่าน้องๆสนใจหรือใครหน่วยงานไหนสนใจเนี่ยขอเข้าชมได้นะฮะตอนนี้เปิดให้ประชาชนเข้ามาชมแล้ว
ค่ะ อืม อ๋อ นะคะ ดีค่ะ ดีค่ะนะคะ
ครับ
เป็นที่ที่เราควรจะทราบไปบ้างเนาะ
ครับ
อ้าว
นั่นแหละฮะ
โอ้โห แต่งสูทซะหล่อเลยสะพายผ้าขาวม้านี่อะไรของคุณเนี่ย
อ้าว
โอ้
ทำไมมีปัญหาอะไรนี่คุณไม่รู้เหรอวันนี้วันเกิดใคร
มันเกิดใครไม่รู้
วันเกิดท่านนายกรัฐมนตรี
อ้าว เหรอคะ
วันที่ 21 มีนาคม
อุ้ย
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อายุเท่าไหร่แล้วอะคะ
อายุเท่าไหร่ไปถามท่านนายกเอง
อืม เขารู้กันหมดแล้ว
อ้าวเหรอ รู้แล้วก็
อืม
อายุ60 63 ท่านนายก63นี่สำคัญนี่คุณว่าอะไรเป็นถุงผ้าขาวม้าแต่เขาออกแบบเก๋มากนะนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ปึ๊บปึ๊บใช่ไหมท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปมอบให้วิสาหกิจชุมชนแถวแถวจังหวัดสมุทรสงคราม
อืม
เป็นคนออกแบบให้ผ้าขาวม้านี่นะท่านได้มาจากไหนรู้ไหม
ค่ะ
ได้มาจากเดินทางลงพื้นที่
เออเออ
แล้วประชาชนก็เอาผ้าขาวม้ามาเคียนเอวเอามามอบท่านนายก
เหรอ
แล้วท่านก็แบบเนี่ยให้วิสาหกิจชุมชนที่เนี่ยไปออกแบบ
เหรอ ไอ้ที่ผูกเอวเอวนี่มันก็ธรรมดานะแต่พอมาเป็นอย่างนี้แล้วสวยเลยอ่ะ
นี่ไง เขาไปออกแบบมาเป็นถุงผ้าแล้วข้างในเป็นผ้าขาวม้านี่เป็นหมอนอิงอีกนะคุณรัชนี
อ๋อ
นี่ทำเป็นหมอนอิงเห็นไหม
โอ้เป็นปลอกหมอนค่ะ
แล้วหนึ่งเดียว ผืนหนึ่งก็ทำได้อย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นครม.ที่ได้รับท่านนายกวันนี้วันเกิดเนี่ย
ค่ะ
นะฮะก็จะได้รับเป็นคนละแบบ
โอ
นี่ผมก็ได้รับมาเนี่ยผมก็ดีใจมากท่านนายกมอบให้ผมเนี่ย
้ โทษนะคะคุณเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนคะ ทำไมจะต้องได้กับเขาด้วยล่ะคะ
จะขอโม้หน่อยก็ไม่ได้ท่านก็ให้ท่านรัฐมนตรี
ให้เฉพาะครม.
ให้ครม.ผมก็เลยเห็นวางอยู่ผมแอบจิ๊กมาเลยครับ
เอามาโชว์หน่อยนะคะ
เอามาโชว์แหมนะฮะ
ค่ะ
สวยงามมากนะครับ
สวยๆดูเก๋มาก
ทีมงานรายการนะครับก็ขอ birthday ท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยมีบรรยากาศ
ค่ะ ค่ะ
ของผู้สื่อข่าวทำเนียบรัฐบาลกับท่านนายก
ซึ่งเจอกันบ่อยมากเป็นยังไงคะ
น่ารักดีเดี๋ยวให้ดูท่านผู้ชมฮะเชิญฮะ
ค่ะ โอ้นี่คือผู้สื่อข่าวนะคะมอบการ์ดอวยพรวันเกิดค่ะ
ครับ birthday
ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ Happy Birthday
โหนั่นเป็นลายมือของนักข่าวแต่ละสำนักที่ทำงานอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะ
เออ
เจอท่านนายกเนี่ยทุกวันนะฮะนั่นแหละครับ
ค่ะ ทั้งทีวีวิทยุแล้วก็หนังสือพิมพ์นะคะสื่อออนไลน์ด้วยนะคะ
ก็เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักอ้าววันนี้วันอังคารอย่างที่บอกท่านผู้ชมฮะก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็มีวาระสำคัญที่น่าสนใจหลายเรื่องหลายราวเราก็จะนำมาเล่าเท่าที่เวลามีนะฮะ
น่ารักดี ค่ะ อืม โอ้มีอยู่แล้ว
เอาเรื่องแรกเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของบรรดาธุรกิจที่เป็น SME
อืม
นะครับซึ่งน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าวันนี้ครม.ให้ความเห็นชอบนะครับสินเชื่อ Transformer นะฮะ
เดี๋ยว
มา
มันเป็นหนังไม่ใช่เหรอ Transformer
ตอนแรกผมอ่านเอ๊ะ Transformer อ๋อไม่ใช่
มันให้สินเชื่อไปดูหนัง
นะครับ
Transformer หรือยังไง
SME Transformation Loan
คุณกำภู
ครับ
ไปเรียนใหม่เลยไป
ผมอ่านตอนแรก Transformer โอ้โห ปล่อยกู้ Transformer เลย
แต่จริงๆเป็นอะไรล่ะคะ
อ้าวก็ธนาคาร SME เนี่ยนะฮะเขาสนับสนุน อุตสาหกรรม SME อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความจริงแล้วเนี่ยก็เป็นมติครม.เมื่อปี
ค่ะ
58 เนี่ยนะครับมีการอนุมัติสินเชื่อโครงการ 15,000 ล้านบาท
อนุมัติไปแล้ว
เพื่อช่วยให้กับผู้ประกอบการ SME ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยนะฮะก็อนุมัติไป
ตอนนั้นรู้สึก จะให้กู้รายละไม่เกิน30ล้านเนาะวงเงินกู้ยืมระยะเวลาเนี่ยไม่เกิน5ปี
ครับ
แต่อันนี้อนุมัติใหม่อีกนะคะวันนี้
อ่าฮะ
ซึ่งครั้งที่แล้วนี่โอ้โหคนใช้เยอะมากก็พัฒนา SME กันไปเยอะ
ครับ
วันนี้อนุมัติอีก 15,000 ล้านบาทนะคะคุณผู้ชมที่เป็น SME ไปขอสินเชื่อได้นะคะดอกเบี้ยพิเศษมากๆเลยนะคะแต่ว่าวงเงินเนี่ยจะให้ไม่เกินรายละ15ล้านบาท
ครับ
เพื่อที่อะไรเพื่อให้กระจายไปยัง SME ให้ทั่วถึงประเทศทุกประเทศเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ระยะเวลาการกู้ยืมก็ไม่เกิน7ปีคือขยายมาอีกจาก5 ปีค่ะ
ครับ ก็เรียกว่ากลุ่มผู้ประกอบการที่สามารถใช้บริการได้นะฮะครอบคลุมเกือบจะทั้งหมดนะครับผู้ประกอบการ SME ที่ได้รับผลกระทบด้านเศรษฐกิจและมีปัญหาสภาพคล่องนี่ก็ใช้บริการได้
ค่ะ
ผู้ประกอบการรายใหม่ที่เรียกว่า New Startup นะครับที่มีนวัตกรรมก็ใช้ได้ผู้ประกอบการ
เออ ค่ะ
SME ที่มีศักยภาพมีแนวโน้มที่จะเข้าสู่อุตสาหกรรม 4.0 หรือว่า SME 4.0 เช่น
ค่ะ
ธุรกิจ S-Curve นะครับเหล่านี้ก็สามารถที่จะใช้บริการได้
ค่ะดอกเบี้ยปีที่1ถึงปีที่3
นะฮะ
0.4% ถูกมากเลยนะคะ
ครับ นี่นะฮะ
ค่ะ
ก็
เริ่มเลยนะ
ไม่ใช่ 0.4% ดอกเบี้ยปีที่1ถึง3เนี่ยร้อยละ3ร้อยละ3แล้วก็รัฐเนี่ยชดเชยให้อีก 2% ต่อปี
อ๋ออันนั้นอันเดิมอันนั้นอันเดิมนะ
ปี 2% ต่อปี
ค่ะ
นะครับอ้าวนี่ครับซึ่งก็จะสามารถช่วยให้มีการจ้างงานในระบบเศรษฐกิจของผู้ประกอบการ SME เนี่ย 24,000 คนนะครับ
โอ้โห
นะฮะเศรษฐกิจจะหมุนเวียนประมาณ 68,700 ล้านบาทที่เขาคำนวณออกมาเป๊ะๆเลยนะคุณรัชนี
ค่ะ ก็
นี่เรื่องแรกก็แสดงความยินดีด้วยนะฮะ
สำหรับ SME นะคะ
กับ SME ทั้งหลายนะครับ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะแหมต้องยินดีกับพี่น้องชาวสระแก้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขตเศรษฐกิจพิเศษตามชายแดนนี่มีหลายพื้นที่ด้วยกันนะคะแต่ว่าวันนี้ครม.เนี่ยอนุมัติในส่วนของสระแก้วก่อน
ครับ
นอกเหนือจากสระแก้วจริงๆแล้วมีที่อื่นอีกเราจะเล่าให้ฟังนะคะสระแก้ววันนี้เนี่ยนะคะครม.เห็นชอบให้ มีการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสระแก้ววงเงินที่อนุมัติวันนี้นะคะ 1,660 ล้านบาท
ครับ
ในพื้นที่ตรงไหนอ้าวที่ตั้งนิคมที่สระแก้วนะคะฟังให้ดีนะคะอยู่ที่เส้นทางบ้านโคกบ้านป่าไร่เส้นที่บ้านโคกไปบ้านป่าไร่เนี่ยนะคะอยู่ที่ตำบลป่าไร่อรัญญประเทศสระแก้วค่ะ
ครับ ห่างกรุงเทพมหานคร 255 กิโล
ไม่ไกลนะไม่ไกล
นะฮะ ห่างท่าเรือแหลมฉบังประมาณ 225 กิโลห่างสุวรรณภูมิสนามบินนะครับ 247 กิโลเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนื้อที่ตรงนั้นเนี่ยมีประมาณ 660 ไร่นะครับคุณรัชนีฮะ
ค่ะ
นี่นะครับเขามีการเช่าที่ดินราชพัสดุเนี่ยนะครับจากกรมธนารักษ์เป็นเวลา 50 ปีด้วยกัน
โอ้โห
นี่นะครับ
แล้วก็คาดว่าจะมีระบบสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาอะไรเนี่ยจะแล้วเสร็จนะคะประมาณภายใน15 เดือนนะคะ
อุตสาหกรรมเป้าหมายที่จะเกิดขึ้นก็มีการแปรรูปสินค้าเกษตรโลจิสติกนะครับผลิตภัณฑ์เครื่องใช้พลาสติกผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วนยานพาหนะยานยนต์เครื่องจักรเครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ
อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายจะเกิดขึ้นที่นี่นี่นะครับ
โอ้ นะคะ
อ้าวโอ้ชาวสระแก้วนะคึกคักเลยนะตอนนี้นะ
ส่วนที่อื่นๆ ที่ใช่ที่อื่นรอไปก่อนนะคะมีที่ไหนอีกนะคะที่ยังไม่ได้รับอนุมัติแต่ว่าไปแน่ๆเนี่ยนะคะอย่างเช่นที่แม่สอดจังหวัดตากอย่างเงี้ยนะคะก็อีกหลายที่เหมือนกันนะคะ
แม่ ครับ ครับ
ก็เพราะว่า
นะฮะ
มีแม่สอดจังหวัดตากมี มุกดาหารมีอำเภอสะเดาสงขลานะคะที่ยังรออยู่นะคะเพราะว่าต้องอนุมัติสระแก้วเพราะว่าใกล้กรุงเทพ200
ครับผม ครับ
กว่าโลเองนะคะและที่สำคัญ
อ๋อ ใกล้กรุงเทพด้วย
แรงงานนะคะหรือว่าคนในพื้นที่ตามตะเข็บชายแดนนี้ไม่ต้องเข้ากรุงเทพแล้วนะคะก็สามารถทำงานในพื้นที่ตรงนั้นได้เลย
ครับ ครับ เรียกว่าใกล้ชายแดนด้วยว่าอย่างนั้นเถอะแล้วก็ต้อนรับ
ค่ะ
AEC นะครับนะฮะประเทศเพื่อนบ้านอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้สำคัญมากคุณกำภู คุณเนี่ยฟังดีๆคุณพวกบ้านหลายที่บ้านหลายหลังเนี่ยนะคะก็มีบ้านเล็กบ้านน้อยเนี่ยฟังให้ดี
ครับ ครับ
วันนี้มีร่างพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างออกมานะคะคุณผู้ชมคะนะคะคือ เดิมทีเนี่ยนะคะเราไม่เคยเสียภาษีเลยใช่ไหมบ้านที่เราอยู่
ครับ
แต่ต่อไปนี้อาจจะต้องเสียภาษีในอัตราดังต่อไปนี้นะคะ อันแรกเลยนะคะถ้าเป็นพื้นที่เกษตรมูลค่า ตั้งแต่50ล้านบาทลงมา ไม่ต้องเสีย ไม่ต้องเสียแต่ถ้าเกิน50ล้านบาทถึง100ล้านบาทเสีย 0.05% หรือมูลค่า1ล้านบาทเสีย500บาท
1 ล้านบาทเสีย500
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ถ้า
อันนี้ทำเกษตรนะ
อันนี้พื้นที่เกษตรนะคะแต่ถ้าพื้นที่เกษตรของท่านมีมูลค่าเกิน100ล้านบาท
ครับ
ท่านจะเสีย 0.1% หรือ
ล้านละ 1,000
ล้านละ 1,000 ไหวไหมคะ อันนี้คือ
ล้านละ 1,000 นะฮะ
ส่วนอีกอันหนึ่งคือบ้านพักหลังแรกบ้านพักอาศัย
อ้าว ที่อยู่อาศัย
หลังแรกเนี่ยดิฉันมีหลังเดียวหลังแรก
ครับ
หลังแรกไม่ต้องกังวลนะคะถ้ามูลค่าท่านไม่เกิน50ล้านบาทยกเว้นค่ะ
ไม่ต้องเสียภาษี
ไม่ต้องเสียเลยนะคะแต่ถ้าเกิน50ล้านบาทขึ้นไปแต่ไม่เกิน100ล้านบาทจะเสียอยู่ที่ 0.05% ล้านละ500บาทนะคะแต่ถ้าเกิน100ล้านบาทบ้านพักนะคะ
ล้านละ 500 ครับ
บ้านพักหลังละ100ล้าน
ก็ต้องเศรษฐีละ
จะเสีย 0.1% หรือว่าล้านละ 1,000 นะคะ
ล้านละ 1,000
ส่วนคนที่มี2บ้านอย่างใครบางคน
ใครบางคน
ใคร
ใครอะใครมีหลายบ้านไม่รู้นะ
ไม่รู้นะคะ หลังที่2จะเสียตั้งแต่บาทแรกเลยค่ะ
ครับ
บาทแรกเลย
เหรอ
ใช่ คือหลังแรกเนี่ยไม่เกิน50ล้านนี่ไม่ต้องเสียแต่หลังที่2เนี่ย บาทแรกมูลค่าของมันบาทแรกเนี่ยเสียเลย
แค่ไม่ถึงบ้านผมก็ไม่ถึงล้านนะ
ไม่ถึงบาท <laughs> นึกว่าไม่ถึงบาท
ไม่ถึงล้านนะ900,000 กว่า
ก็ ต้องเสียค่ะ
ทุกวันนี้ยังใช้หนี้แบงก์อยู่เลยอ่ะ
อ้าว ไม่เกี่ยวก็จะเสียอยู่ที่
โอ้
0.03 ถูกมากล้านละ300เอง
300ยังใช้หนี้แบงก์อยู่เลย
โอ้300นะคะแล้วก็ถ้าเกิน5ล้านถึง10ล้านเสียอยู่ที่ 0.05 หรือว่าล้านละ500บาทนั่นเองนะคะ
ครับทางที่
ฟังแล้วเป็นไง
ดีรวมเป็นบ้านหลังเดียว อย่าไปมีหลายบ้าน
รวมไปบ้านหลังเดียว
ครับ
เอาเป็นว่าเกษตรกรไม่ได้รับผลกระทบคนมีบ้านหลังแรกไม่เกิน50ล้านไม่ได้รับผลกระทบสรุปอย่างนี้ก่อน
ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ
ค่ะ
อ้าวอีกอันหนึ่งที่เป็นเป้าหมายของกฎหมายฉบับนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าท่านนายกหรือว่ารัฐบาลเนี่ยต้องการไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคมมากต้องการให้คนที่มีเยอะๆมีการแบ่งปันไม่บางคนเนี่ยถือที่ดิน 5,000 ไร่
โอ
10,000 ไร่
้
บางคนมีเป็นโอ้ยเยอะ 50,000 ไร่ก็มีจะมีไว้ทำไมเยอะแยะใช่ไหม
ค่ะจำไม่ได้อะว่าอยู่ที่ไหนบ้างอะ
เนี่ยนะ สำหรับคนที่มีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างทิ้งร้างเอาไว้นะฮะ อันนี้สำคัญมากนะทิ้งร้างเอาไว้เพดานภาษีนะครับ 2% เพดานนะ
ค่ะ
เพดาน 2% นะ
ค่ะ
แล้วถ้าหากว่ายังไม่ทำอะไรมันก็จะมี step ของมันขยับไป3ปี 0.5% สรุปแล้วถูกต้องครับทุกๆ3ปีจะขึ้น
ทุก3 ปี
0.5 0.5 แต่ทั้งหมดจะไม่เกินเพดาน
โอ้
5% พูดง่ายๆถ้าเต็มเพดาน 5% นะ
จะเสียเท่าไหร่
ที่ดินเปล่านะอ้าวล้านละ
50,000
1% ก็เท่ากับ 50,000 ใช่ไหม
5% นะ
5% เท่ากับ1ล้านต่อ 50,000 บาท
โอ้โห
5% 1ล้านต่อ 50,000
ถ้ามีสัก100 ล้านน่ะโอ้โห
คูณเข้าไป
อ่า
คือทำไมต้องทำแบบนั้นทำแบบนั้นเพราะว่าต้องการให้คนที่มีที่ดินว่างเปล่ารกร้างเนี่ยให้เกิดการใช้ประโยชน์ซะอย่าไปเก็บไว้ทิ้งๆขว้างๆเอาอีกอันหนึ่งที่ดินเพื่อพาณิชยกรรม
<laughs> อืม อืม ค่ะ
นะฮะทำการพาณิชย์นะครับ มีที่ดินแล้วก็ไปทำเป็นอะไร
ร้านขายของชำร้านอาหาร
อะไรอย่างเงี้ยร้านค้าทั้งหลายก็แล้วแต่นะครับเพดานภาษี
เออ
2%
อืม
นะครับ 2% ก็เท่ากับว่าถ้าเต็มเพดานนะ1ล้านบาทเท่ากับ 20,000 แต่อันนี้พูดถึงเนี่ยคือเพดานนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเพดานนะฮะ
ค่ะ นะคะแต่ถ้าไม่เกิน20
ครับ
ล้านก็เสียแค่ล้านละ 3,000 นะคะหรือว่า 0.3% เท่านั้นเองนะคะ
ครับเอาย้ำนะฮะที่ต้องยกเว้นภาษีนะครับย้ำบ้านพักอาศัย หลักหนึ่งหลังเนี่ยยกเว้นภาษีมูลค่าไม่เกิน50ล้านยกเว้นไม่ต้องเสียสาธารณสมบัติทรัพย์สินที่ไม่ได้ใช้เพื่อการแสวงหาผลประโยชน์ไม่ต้องเสียสหประชาชาติสถานทูตนะฮะทรัพย์สินส่วนกลางของอาคารชุดและหมู่บ้านจัดสรรอันนี้ก็ไม่ต้องเสียเหมือนกัน
หลังแรก ค่ะ อ่า อ๋อค่ะค่ะแล้วก็มีผลเมื่อไหร่หลายท่านอาจจะถามนะคะก็น่าจะภายในปี62
ครับ ก็เป็นขั้นตอนของกฎหมาย
ใช่ค่ะ
ผ่านครม.เสร็จก็ไปตามขั้นตอนนะครับ
เรียบร้อยนะคะ
กว่าจะประกาศใช้คุณนะฮะผ่านสภานิติบัญญัติแห่งชาติก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่นะครับท่านผู้ชมครับเอาละอีกเรื่องหนึ่งนะท่านผู้ชมครับวันนี้กระทรวงพาณิชย์เขาก็นำเอาโครงการธงฟ้าประชารัฐนะครับมารายงานที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนื้อหาสาระเป็นอย่างไรเกิดประโยชน์กับประชาชนทั่วประเทศมากน้อยแค่ไหนไปชมกันเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ให้ความสำคัญในการดูแลราคาสินค้าและค่าครองชีพประชาชน รวมทั้งการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ Local Economy ให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ภายใต้ยุทธศาสตร์ประชารัฐ โดยให้ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนได้มีส่วนร่วม กระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินมาตรการต่างๆ เพื่อดูแลราคาสินค้า และลดค่าครองชีพประชาชน โดยได้กระจายการจัดงานธงฟ้าราคาประหยัด เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อย และผู้ใช้แรงงาน เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นทำให้มีการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มขึ้น ซึ่งส่งผลให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ และได้ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบภัยธรรมชาติ เช่น ภัยแล้งในปี 2559 และอุทกภัยภาคใต้ในช่วงต้นปี 2560 นอกจากนี้ยังมีโครงการอื่นๆ เช่น ร้านอาหารหนูนิดจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จคุณภาพดีในราคาประหยัดไม่เกิน 35 บาท เพื่อเป็นทางเลือกของผู้บริโภค ขณะนี้กระทรวงพาณิชย์ได้ริเริ่มจัดทำโครงการธงฟ้าประชารัฐเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพประชาชนได้อย่างทั่วถึงเพิ่มมากขึ้น โดยการจัดหาสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน มาจำหน่ายในร้านค้าปลีกแบบถาวร จำหน่ายในราคาต่ำกว่าท้องตลาด 15-20% โดยมอบหมายให้กรมการค้าภายใน กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ประสานความร่วมมือกับผู้ผลิตสินค้ารายใหญ่จำนวน 5 รายได้แก่ บริษัทสหพัฒน์พิบูลจำกัดมหาชน บริษัทยูนิริเวอร์ไทยเทรดดิ้งจำกัด บริษัทคอลเกตปาล์มโอลิฟประเทศไทยจำกัด บริษัทพรอคเตอร์แอนด์แกมเบิลเทรดดิ้งประเทศไทยจำกัด บริษัทเบอร์รี่ยูเกอร์จำกัดมหาชน โดยมีเป้าหมายจะมีการจำหน่ายสินค้าราคาพิเศษในร้านค้าปลีกในความส่งเสริมของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าจำนวน 20,000 แห่ง และร้านค้าในความส่งเสริมของสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ อีกจำนวน 19,000 แห่ง โดยในระยะแรกจะมีร้านค้าปลีกที่เข้าร่วมโครงการก่อนประมาณ 5,500 แห่งทั่วประเทศ ภายใต้ชื่อธงฟ้าประชารัฐสำหรับสินค้าที่จะจำหน่ายเป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งในระยะเริ่มต้นโครงการจะมีจำนวน 18 สินค้า 48 รายการ เช่น สบู่ ยาสีฟัน ผงซักฟอก แชมพู บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋องเป็นต้น และจะมีจำนวนสินค้าเพิ่มอีกในระยะต่อไป ทั้งนี้เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2560 ได้มีการลงนามข้อตกลงความร่วมมือโครงการธงฟ้าประชารัฐ ระหว่างกระทรวงพาณิชย์ โดยกรมการค้าภายใน และกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากับผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภครายใหญ่ทั้ง 5 ราย เพื่อแสดงพลังประชารัฐที่จะร่วมกันขับเคลื่อนโครงการต่อไป โดยจะเริ่มโครงการในเดือนเมษายน 2560 นี้ กระทรวงพาณิชย์เชื่อมั่นว่าโครงการธงฟ้าประชารัฐจะช่วยลดค่าครองชีพให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ โดยในระยะแรกคาดว่าจะสามารถเข้าถึงประชาชนประมาณ 1 ล้านคน รวมยอดซื้อสินค้าธงฟ้าประชารัฐประมาณเดือนละ 300 ล้านบาท สามารถลดภาระค่าใช้จ่ายประชาชนได้ถึงเดือนละ 60 ล้านบาท หรือปีละ 720 ล้านบาท นอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ร้านค้าปลีกในชุมชนให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนอีกด้วยธงฟ้าประชารัฐลดภาระค่าครองชีพ สร้างเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็งและยั่งยืน
นี่แหละครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ย้ำนักย้ำหนานะครับว่าธงฟ้านี้ให้เป็นธงฟ้าในรูปแบบใหม่นะครับที่ส่งตรงผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่ทั่วประเทศจริงๆ
ค่ะ เพราะว่าราคาสินค้าจะลดลงเลยนะคะ
นะครับ
20% เลยนะคะ
ครับ
ส่วนแฟนๆตลาดคลองผดุงกรุงเกษมมีไปจนถึงวันศุกร์นี้นะคะวันที่ 24 ก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ครับแต่ยังงงกังวลเรื่องบ้าน
อะไรอีกอะ กังวลภาษีบ้าน
ภาษีบ้าน
โอ้ยอย่าได้กังวลเลยหลังแรกไม่เกิน50 ล้าน
หลังแรกซื้อให้แม่
ไม่ต้องเสีย
900,000
ไม่ <laughs> ต้องเสีย
หลังที่สองตัวเองอยู่
เท่าไหร่
ล้านต้นๆ
ล้านก็แค่ล้านละ300 500เองจ่ายไปเถอะหลังที่สองอ่ะ
หรอ
ก็อยากมีเยอะทำไมล่ะ
แต่มันยังเป็นหนี้แบงค์ทุกอันเลยนะ
เอาก็ทำเลดีแล้วนี่ก็เห็นเลือกนินหน้าติดน้ำหลังติดภูเขาโอ้
คุณช่วยจ่ายหน่อย บ้านติดธนาคาร
นั่นแหละ <laughs> ฮวงจุ้ยดี
เอาลาไปก่อนโชคดีทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พระองค์